เอาเร็วเร็วเอาเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะครับสวัสดีวันสงกรานต์ยุคแห่งโควิดนะครับไปใช้บ่ได้นะครับ ก็ซ้อมคือเก่านะครับแต่สองแฝดกลับบ้านแล้วสองสาวก็ไปบ้านย่านะครับแต่มื้อนี้จะมาทดสอบ นะครับพิษทั้งสองครับเบิ้งครับเบิ้งกามทองครับโอ้โห นะครับมาทดสอบกามทองกามทองครับ ผู้ใดชนะนะครับ ต่อยไปเรื่อยๆนะครับจนไฟนี่สีจูนะครับต่อยจนยูนะครับอ่า
ボディ対決です。
ลอง อ่าอืมคิดว่ามึงชนะบ่
บ่
<laughs>
เว้ย
ว่าตัวเงี้ยผมครับ
เอาเอา
勝つと思いますかって負
เอามันตัวใหญ่กันต่อ
負けるって。
เออ ให้มันต่อยสิมัดนะให้มันต่อยเอสิบหกต่อยสิมัดนะครับ อืม มึงมั่นใจวะ
มันใจอยู่
เอ้ยก็แห้งก็แห้งไม่แพ้ล่ะมั่นใจวะ
มันใจครับ
เอ้ยมั่นใจเอหกต่อให้สิมัดนะครับสิมัดอืม
でもね、同じ年だからね、始めたのも一緒ですしね。
โซ่ เออเกิดความกันมึงเกิดความไหม มึงเกิดความไหมวะเออมึงก็ต้องแก้ก่อนมันต้องแข็งก่อนนี่
あ、じゃあS さんの時はもうちょっと大きいグローブにすれば。
อ่า เดี๋ยวให้เอฟเอสิบหกเอาบ่ต้องต่อนะครับเอาท่อกันเดี๋ยวเอสิบหกเอามัดไงเออ
グローブの大きさが変わります。
มั่นใจว่าลามลาม มึงเอาสักไหนอีกลาม
มันได้เปรียบทุกอย่างเลย
มั่นใจว่านี่มั่นใจว่าเออลามมั่นใจแล้วเนี่ย
何、何オンス？
これじゅうろくかな。
じゅうろく。じゅうろくオンスと。
สิบหกอ่อนครับอะไรยักอ่อน แปดอ่อนนะครับโอ้โหเครื่องเครื่องนะเครื่องเครื่อง
え、はち？
มึงมั่นใจป่ะ
ใจครับ
เอ้ยรู้มั่นใจ
グローブの大きさが倍です。はちとじゅうろくオンスです。
มันไปบ้านย่าครับ
体重差が何キロ？
เอ๊ะ体重差よんじゅうななだからごじゅうにでごキロ
ごキロ。体重差ごキロ。
ごキロそう
なので、グローブの大きさが倍になります。
ไม่ต่อนะครับต่อแต่น่วมนะครับน่วมคือสิบสองอ่อนครับน่วมโอ้สิบหกอ่อนครับน่วมแปดอ่อนนะครับ
<laughs>
มาเบิ่งกันนะผู้ใดสีนอกไปนะครับเอาโอเคครับเอสิบหกขึ้นเทียงก่อนครับ เอาเงี้ยก่อนนะมา
เท่าไหร่ครับตีซะเท่าไหร่ครับ
ตียันยูครับ อีเดสกา
ตีที่จะตาย
何回で倒れちゃうか。
อันนี้ต่อยจนคู่ต่อสู้ย่อมนะครับ ฉลาม เอาเอสิบหกเป็นผู้นับ อะไรวะ
ครับ
มึงเป็นผู้นับฉลามต่อยไปเลยเดี๋ยวต่อยมันก็เรียงกันนะครับต่อยจนน็อกนะครับมวยวันนี้เราทดสอบการพลองนะครับก็หัวใจครับหัวใจให้ที่ย่อมไม่ย่อมนะครับเออหัวใจนะครับ
มาเลย 気持ち気持ちのテスト。
หัวใจ
はい、どう思いますか？
ผมมาสลามเขาเลยแพ้ครับ
そなんかの負けだと思う？
มันอยู่ที่นี่ครับ
えー、でもすごいグローブ大きいよ、これ。
เออ เออแต่ว่าว่าร่วมใหญ่ร่วมเยอะกันหลายครับครึ่งต่อครึ่งนะครับ นะครับอ้าว
さあ、どうでしょ
มึงหามึงอยู่สนามมาละ
う？ <laughs> びっくりしてる。
โอ้ยนี่นี่นี่มันอยู่นี่แม่แม่นี่แม่แม่มึง
勝つと思いますかってわかんねえとか言ってるし。
ใจดีมันต้องก็น่าอย่างเดียวดิมันเป็นมันบ่รู้คำเลยโอ้ย いいですか
はーい。
เตรียมตัวครับ
ต่อยแบบเดียว
ต่อยได้ครับแต่เอาแบบไหนครับ ต่อยวงทองมากนี่ครับนี่ครับหำนี้นะครับหำนะครับ ไอเอสกาเฮ้ยเอ็มนับ สอง สามต่อยรวมมาสลาสมาธิ กลับมา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยถามข่าวก็แพ้
そら数えないと。
โอ้มันมาอยู่ครับ
โอ้ต่อยไป อยู่แล้ว
待って待って、数えないと。
数えてるよ。
อะไรอยู่แล้ว
นับมาดิ ว้าว
数えてないリサ。
อยากเอ้ยมึงมานับไปไหนกูมานับ
絶対そう思った。
ยี่สิบครับ
ไอ้ โอ้ยเอาเอามึงกี่ได้รับอีกนะ มึงจะได้รับอีกว่ามึงมานับมึงก็มานับมัน
นับนับถึงทีม
เดี๋ยวกันนะ
そうだよ、サラが数えないと。
ต้องนับด้วย
เอฟเอสซีตัวเราเคยเริ่มไม่นะครับเดี๋ยวดีเอ็นถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวครับเตรียมตัว เอาเริ่มนะครับจะถามเอาเริ่ม หนึ่ง
ว้าว
สองสามสี่ สี่วันครับสี่สี่วันครับผม
早いよ。そんなに
สี่วันครับโอ้ยจุกแล้ว
そんなに早いもんなの？
นี่ครับสลามขาวเหรียญกำทองนะครับนี่ครับเบอร์ทดเจสลามขาวไปที่สลามขาวเหรียญกำทอง นี่นะครับมันก็อยู่สิสี่วันครับสี่วันสี่วันร่วงแล้วสลามขาวมาหาใจก่อน
四発？
หาใจก่อน
まさかの四発。
โอ้ยนวมมึงนวมเนี่ยนวมมึงหน่อยก็คอตรงไหน โอ้
四発まさかの。やばいな。
เออเอาครับเอา
余裕こいてるよ。
มันก็ก้าวเต้นอยู่เนี่ย
เอากายเลยเกี่ยว เอาเอาสนามขาวจะนอกได้ไหมในสามหมัดหรือไม่ หรือยังไง เอาจัดเริ่ม อัพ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 โอ้แพ้ครับสนามมาแพ้ครับเพราะว่าเป็นผมนอกไปในสี่หมัดครับสนามไปครับโอ้ สรุปแล้วครับ
เปลี่ยนนะจุกเลยนะครับ
ดู
ทีแรกทีนี้นะครับ
ว่าจะถึงสามสิบวันนะครับเอสโอทุนในสามสิบมัดวะ มันสามขาวขึ้นในสี่มัดรวมแล้วนะครับเอาเร็วครับเอาสามสิบมัด
หายใจมั้งนะครับ
หายใจกันนะเออนี่
ไม่ผมว่าไม่แน่
เออมันมันงงไปงงมานะครับลามขาวมาบ้านนะอ้าวมึงมานับดิ
さんじゅっ発耐えられるかやってみたいと思います。
เนี่ยนะโอ้ยนับได้ใจกันเลยหรอกพี่มันไม่จำเป็นต้องนับออกเสียงหรอกมึงก็นับเองเลย
ผมไหนผมไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเออเออเออ
อากาศมันมันทำแหงออกมันแหงไป โอ้ยนี่ครับการทดสอบนะเป็นการทดสอบ เป็นการให้เกิดความเคยชินนะครับเป็นการทรมานนะครับการเกิดความเคยชินเอาเต็มตัว เอาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
おー
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
おー
โอ้ยครับคนดำๆนะครับ คนดำๆกางเกงครับกางเกงครับตัวก็สูสี
あー赤い。
นะครับสงกรานต์นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับให้ระมัดระวังนะครับเมื่อคืนผมก็ตำม้ามากนะครับรถกะ พังเลยนะครับ ทุกท่านก็ระมัดระวังนะครับม้ากับฝากขึ้นมาน้ำนะครับ ตีกันมาตีอยู่ข้างทางนะครับยังไงเขามาตีกันอยู่กลางถนนนะครับมันดีเก็บนะครับ แล้วเจอกันไหมครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับผมสวัสดีครับไอ้นกเด้งแดงมัน
เนี่ย
พลังมัดสลามขาวเป็นไง
ถูกอยู่ครับ
ถูกอยู่ กี่จิ้มมันบ่
ครับ
คืออย่างนั้นซุ่มมาทูชีไข่บ่ ทูชีไข่อันปันนั่นบ่ เออสบายมาก
ครับ
โอ้ยนะครับทองแดงนะครับ มัดสลามขาวบ่บ่ระคายผิวนะครับเล็บสหกบอกครับ สลามขาวไปไหนมึง เป็นไง โอ้บอกเว้ยสี่มัดลวงนะครับบ่ผ่านนะครับสี่มัดลวงนะสลามขาว วันนี้ครับเบิ่งนะครับทองกับบ่แดงล่วงแล้วครับโอ้ยออดเลีย เออจุกเยี่ยนะโอ้ยเอาซ้อมซ้อมซ้อมโอ้ยบ่ผ่านเลย นี่นะครับ สงกรานต์ก็ต้องซ้อมนะครับนักมวยนะครับ เอสิบหกน่าน่าจะทำรายการเดือนหน้า ชกได้ก็น่าจะได้ชิงแชมป์นะครับ ฉลามขาวก็น่าจะได้ต่อยรอบที่สองนะครับ วันที่แปดนะครับ แต่ว่าผมว่าว่าบ่รู้กันครับว่าโควิดระบาดหนักนะครับ ออกแห้งออกแห้ง มวยกำลังมาดีๆนะครับ นี่สิบหกสงสัยมก ห่อมกหม่ำมากินน้ำนะครับเวลายามซ้อมมวยหิวไปก็ห่อมกหม่ำน้ำ สวดมูกู้ครับ มกหม่ำ <laughs> ฉลามขาวผมมีนะครับ เมื่อขอแบ่งน้ำเอสิบหกในละมกหม่ำมึงบ่มีนั่นนะ เอสิบหก มัน นี่ครับ สายเลือดเดียวกันนะครับแต่มกหม่ำบ่ทอกันนะครับมกว่าเอสิบหกมันมกหอมหอใหญ่นะครับ หอมากินยำซ้อมมวยพร้อมกันนะครับ เอ็ดตรงเลงอยู่มกหม่ำ อ่าครับเดี๋ยวนี้นะครับเด้อผู้ใดเดินทางเดินทางปลอดภัยนะครับให้ระมัดระวังนะครับ เขาเขาบ่ไปส้นเขาเขาก็มาส้นเฮานะครับต้องระมัดระวังนะครับต่างฝ่ายต่างระวังกันปลอดภัยทุกทุกทางทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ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 สวัสดีครับ